ก่อนหน้านี้ของพี่ปัญหาสุขภาพคือเรื่องอะไรนะครับ
ก็เป็นต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับต่อมน้ำเหลือง
แล้วทีนี้ที่จมูกเป็นยังไงนะ
เป็นแผลแล้วก็คันค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีน้ำเหลืองออกแล้วก็มันก็มีกลิ่นอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วได้ไปหาหมอโรงพยาบาลไหมครับ
ได้ไปค่ะ
หมอว่ายังไงเอ่ย
หมอว่าเป็นน้ำเหลืองเสีย
ครับผม แล้วก็ลามเนาะ
ค่ะมาลามแล้วทีนี้ว่ามันก็คันอ่ะ
ครับ
คือว่ามันไงอ่ะมันน้ำเหลืองมันออกอ่ะน้ำเหลืองมันเราไปปัดอะไรนี่น้ำเหลืองเป็นหนองอะเนาะมันช้ำเลือดช้ำหนองอะพูดง่ายๆค่ะ แล้วก็มากินตะกาโน่นี่3 วันแล้วแผลหายดีขึ้นค่ะ
รากดอกสกโนส้มแขกครบชุดเลยเนาะแล้วก็เอาชาเช็ดแผลด้วยใช่ไหมครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็เอาดอกโรยโรยแผลค่ะ
เอาดอกโรยแผลด้วย
แล้วก็ปิดผ้าค่ะ
ครับผม
ผู้แนะนำอยู่คนนี้
ค่ะ
อันนี้คือคุณน้อยเป็นคนแนะนำ
ค่ะ
อันนี้พี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
ทีมงาน
อนงแพทองค่ะ
พี่อนงนะฮะ
นี่นะคะ
อยู่โคราชเป็ง อยู่เป็งโคราช
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะโอเคครับ
นี่ทั้งทีมงานเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ